ล่นล่างเลยเล่นล่างเลย
ตายกูตายกูตายกูตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จบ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 
แล้วผมจะไม่ทำให้เสียใจ
ไม่มี
ได้ได้ได้
สีม่วงเก็บ
คือหัวหน้าของแก๊ง
สีม่วงเก็บแล้ว สามสิบเอ็ด
เออเออรอก่อนไม่ต้องรีบ
ไปเอาไปเอา
ว่าเราไปเฉยกันไหมอ้วน
สิบสามสามเอ็ด
เล่นช้าได้เดินเข้าวงเลยเดินเข้าวงเลย
รวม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 
เดินเข้าวงอยู่ในวงไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเดินเฉยเดินเย็น
เดิน
อ้วนน้ำเหนือฝากด้วยตรงนั้นอะ
รอซ้อนพี่ก่อนนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะกล่องไปแล้วนะ
ขยับออกซ้ายมาขยับ
เรามาซ้ายหน่อยเรามาซ้ายหน่อย
ขยับซ้ายมาขยับซ้ายมาขยับซ้าย
ระวัง
ระวังซ้ายจะเข้า ของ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 
ถือของเลยถือของเลย
ถือเลยถือเลยเอาเราปล่อยสองคนนั้นเราปล่อยสองคนนั้นเราโฟกัสที่เราพอเดินมา
อย่าเดินมาหาพวกหนูได้ไหมพวกหนูกลัวกันหมดแล้วนะ
มาขอกำลังใจหน่อยอะครับ
อ่าไม่เอาโฟกัสโฟกัสตรงนี้
จริงก็คือ
นี่พื้นพื้นที่ระดับเดียวกันปะ
ระดับเดียวกันใช่ปะ
พอกันพี่
ไม่ต่างนะ
พอๆกันพอกัน
ไม่ต่าง
ระดับเดียวกันระดับเดียวกัน
อ่าลุงว่ามองว่าเขาน่าจะเข้านะเหลืองอะ ถ้าเราจกอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เราต้องวิ่งให้ทันนะ
ปิดหลังได้พี่
ทัน
หนูเข้าไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะเดินเดินหน้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
ถ้าเข้าขอให้เขาลงอ่ะเราจะได้ปิด
แก้วระวังหลุดเดี่ยวนะเว้ย
แจกอังเปาพวกหนูได้ไหม
โฟกัสไว้ด้วยโฟกัสไว้ด้วย
พอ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 
ม่วงจะมาขัด
จะกดเล่นในโหมดนะ
เออมึงเอาดิมึงเอาดินี่ไงน้องกูแทงแล้วเอา
ได้หนึ่งแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้ว
ระวังหลังพี่
รอรอดูรอดูโซนนี้ไว้มึงเช็คให้หมด
ดูหลังไม่ดูหลัง
ขึ้นมาอีกไหม
ฝั่งซ้ายแดงมายืนแล้วนะ
ยืนเท่านี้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 
ระวังแดง
ยืนเท่านี้
เขาจะเข้าแล้วนะ
ใช่
ใครจะเข้า
ผมจะตุยก่อน
เออให้เขาวิ่งไป
ข้าวหมด
วิ่งไม่ทันนะ
ผมคิดว่างั้นผมคิดว่างั้น
ได้พี่อ้อมไปด้านขวา
อ๋อลงลงไปช่วยสองคนป่ะลงลงไปดักสองลงไปดักสองคนตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะ เฮ้ย ครับ เหลือครับ
วิ่งวิ่งยัดหน้าวิ่งยัดหน้าวิ่งยัดหน้า
ยัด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 
วิ่งยัดหน้าวิ่งยัดหน้ายัดยัดเร็ว เร็ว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 
ขึ้นเนินสูงขึ้นเนินสูง
ยัดเลยยัดได้ยัดเลยยัดได้ยัดเลยพื้นเท้าเราหายัดได้ยัดเลยยัดยัดมายัด
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นล่างเลยเล่นล่างเลย
ตายกูตายกูตายกูตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จบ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  แก้วแก้วแก้ว ลุงชุบชุบหน่อยได้ไหมลุง
ไม่ต้องแล้ว
ล้ม พี่คิดชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย โอ้โห
ลงตายลงตายแม่คันนิ้งเข้า
พลังใบ บอสพลังใบ ไอ้เธอช่วยบอสหน่อย เออชุบชุบดีกว่า
ผมเล่นเองพี่
โหเหลือหนึ่ง
ไม่ต้องรี
ไม่ต้องรีนะ
ไม่ต้องรีไม่ต้องรี
เล่นเท่าที่เล่น เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย เก็บตัวเก็บตัวบูทหน่อย
ไอ้เหี้ย ลืมปั๊มเลือดเหรอวะ
ชุบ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 
ผมเล่นเองตัวเนี้ย
แม่คันนิ้งเข้า
กูชุบพี่แหลมโคมให้หน่อย
ผมดึงมาแล้ว
เพื่อนจะตายละสวย แก้ปล่อย ตายตาย ข้างล่างเก็บนะข้างล่างเก็บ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  พี่ข้างบนข้างบนไหวปะน่ะ
ตามไปพี่ตามไป
ระวังหลังเข้าหลังเข้า
กูไหวใช่ปะ
ไปปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบปล่อยปล่อยปล่อยน้ำเหนือเลย
เด้งศพเด้งศพ
ตัวชุบอ่ะตัวชุบอ่ะ
เอาชุบเอาชุบ ฉันกลัว
เดี๋ยวไประวังแล้ว
โอ้โหพี่จะแบ่งชี้ผมอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยกูล็อกไปเลย
สวย
โทษโทษหมูหวาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่ต้องเขาเก็บกล่องแล้วเขาเก็บไปแล้ว หายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หายแล้วหายแล้ว
รักขึ้นเลย สี่ห้าสิบเอ็ด
เฮ้ย
ไม่เรื่องจริงไม่ได้
ไปแลนด์ลุงบ๊อบบี้ไปแลนด์ไหมเนี่ย
ไปโรงพยาบาลก่อน
ครับขอบ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
เหลือของให้พวกเราด้วย
เหลืออะไรให้เรายั่ว